วิชาการทำผม วิชาการต่อผม วิชาการทำมาหากินหลายสิ่งหลายอย่าง คนคนนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่วันนี้เป็น อีกหนึ่ง แขกสุดพิเศษที่สุดแสนเซอร์ไพรส์มากๆ ขอบคุณพี่หนูสาแก้วบิวตี้ปรบมือให้พี่หนูสาแก้วบิวตี้หน่อยได้ไหมครับ และที่สำคัญนะฮะ วันนี้นะฮะผม หลานผมฮะต้องใช้คำว่าเป็นหลานแล้วนะครับผมหลานผมร้องเพลงเพราะมากแล้วก็ entertain เก่งด้วย สวยด้วยที่สำคัญสวยเกินแม่
ฮะ
สวยเกินแม่ที่คือสวยได้แม่แหละ แต่ว่า
ครับ
พอโตขึ้นแล้วสวยเกินแม่ไง
ครับ
เพราะว่าแม่ก็มี วัยวุฒิที่เยอะขึ้น
ครับ
สาวสาแก้วสาวสาแก้ว
ฮะ
เทวีศรีสระแก้วแล้วเด็กคนนี้นะเทวีศรีสระแก้ว มีเดียว ก็เลยวันนี้อยากขออนุญาตนะครับ เชิญหลานสาวนะครับ น้องนาเดียนะครับ ขึ้นร้องเพลงสั
สัก 15 เพลง
กเพลงสองเพลง ใจอยากให้ร้องสัก20 เพลง
โอ้โห
แต่หลานบอกว่าพรุ่งนี้หลานมีสอบ
อ๋อครับไม่เป็นไรฮะเรื่องเรียน
นะ ปรบมือให้กับน้องนาเดียหน่อยได้ไหมครับมาดูมา
ครับ